ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็เป็นครั้งแรกในรอบ สาม ปีที่จะจัดงานฉลองกันในช่วงตรุษจีนนะคะ และก็จะมีการแสดงคอนเสิร์ตของฟรานซิส ยิป นักร้องชื่อดังเจ้าของบทเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่เคยโด่งดังมาแล้วทั่วโลก คุณผู้ชมจำนวนมากก็อาจจะยังจำชื่อนี้กันได้นะคะสำหรับนักร้องคนนี้ แล้วก็เป็นโอกาสที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจะมาเยือนไทย คาดว่าน่าจะหลายหมื่นคน และก็คาดหวังว่าเม็ดเงินจะสะพัดกันหลายร้อยล้านบาทค่ะ ติดตามรายงานจากคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ค่ะ
ความชื่นชอบในอาหารไทยและสถานที่ท่องเที่ยวในไทยทำให้นางสาวลีจางเวชาวมาเลเซียคนนี้เลือกเดินทางมาท่องเที่ยวที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาปีละหลายครั้งจนสามารถสื่อสารภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่วและอำเภอหาดใหญ่ก็เป็นปลายทางที่เธอและครอบครัวเลือกเดินทางมาท่องเที่ยวอีกครั้งในช่วงตรุษจีนเธอบอกว่าสองปีที่มีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ทั้งสองประเทศปิดด่านพรมแดนหลายคนจึงคิดถึงประเทศไทยจึงไม่แปลกที่ในช่วงวันหยุดยาวจะมีชาวมาเลเซียหลายหมื่นคนเดินทางเข้ามาในไทย
ที่หาดใหญ่
นานแล้วไม่มาก็คิดถึงหาดใหญ่อ่ะชอบ กินมาเที่ยวแล้วก็มากินไงที่นี่ก็ชอบ
เปลี่ยนไปเยอะไหมหมายถึงว่าหลังจากโควิดสองปีกลับมาใหม่
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนเยอะมากเลยนี่ก็เมื่อก่อนมาที่นี่ข้างหน้านี่ก็ไม่มีแบบนี้ไงอ๋อเปลี่ยนเยอะ เยอะจริง
ตอนตรุษจีนนี้แบบ
เสียงประทัดที่ดังขึ้นกับโคมไฟสีแดงสดถูกประดับประดาบนถนนหลายเส้นของอำเภอหาดใหญ่เช่นเดียวกับบ้านของคนไทยเชื้อสายจีนทุกหลังเริ่มตกแต่งด้วยโคมไฟสร้างสีสันให้นักท่องเที่ยว ซึ่งไฮไลท์ในการจัดงานตรุษจีนช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ มกราคมนี้คือการแสดงคอนเสิร์ตของฟรานซิสยิปเจ้าของบทเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่โด่งดังไปทั่วโลกทำให้บรรยากาศการค้าขายคึกคักอย่างมาก
ช่วงก่อนที่เทศกาลเนี่ยมาเลมาเยอะมาก อ่ารายได้เข้ามาในหาดใหญ่เนี่ย เต็มกอบเต็มกำมากแล้วก็ตอนนี้ อ่า เขาก็จัดงานอะไรหลายๆอย่างใช่ไหมโปรโมทนะอ่าโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวของหาดใหญ่แล้วก็เมืองหาดใหญ่ อ่าตอนนี้นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาเยอะนะมาเล
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการกลับมาจัดกิจกรรมตรุษจีนอีกครั้งในรอบ สาม ปีทำให้บรรยากาศการจับจ่ายซื้อของตรุษจีนคึกคักอย่างมากเช่นเดียวกับโรงแรมเกือบทุกแห่งในจังหวัดสงขลาสุดสัปดาห์นี้ถูกจองเต็มเกือบทั้งหมด ซึ่งปัจจัยหนึ่งที่จังหวัดสงขลายังเป็นตัวเลือกแรกๆของนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนอกจากจะมีพรมแดนติดกันแล้วการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องและการเกิดขึ้นของผู้ประกอบการหน้าใหม่โดยเฉพาะธุรกิจร้านอาหารประเภทคาเฟ่แคมปิ้งหรือสถานบันเทิงผ่านการใช้สื่อออนไลน์จึงดึงดูดนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนปีนี้ที่คาดว่าจะมีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาท ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน